สบายดีเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดพากันมาเฮ็ดสวนนี่เนองปลูกสลัดปลูกกะบงนี่สวนเชื่อมาซื้อๆนี่เลยกินได้กินมาหลายแล้วใชิญมาใช้นี่แล้วโอ้คุณแน่นเท่านี้โอ้ค่าค่าค่นี่ๆสลัดธรรมชาติได้นี่ปลูกเองกินเองธรรมชาติเนี่ยเข้ามาบ้านเรา ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะนี่ครับพวกอักษรประมาณเกลือกกลัวไปอีกสเปมืได้กินสเมือได้กินแล้วเนะใส่คนดับเลยบอกสถานที่สวนงาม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 อะไร